ผมมาถึง หัวภูสุด หมายถึงยอดภูผาด่าง คนทางนี้เรียกว่าหัวภูสุด เห็นรอยไก่ป่ามาคุ้ยเขี่ย หากิน อาหารกินหัว ของ ต้นหญ้าชนิดหนึ่ง เรียกว่ากระเทียมม่วงซึ่งมันมีฤทธิ์ทางยานะ ไก่ป่าคุ้ยเขี่ยกินเป็นดานเลย ดานใหญ่ คงจะมามากมายเป็นฝูงเลยล่ะ บริเวณนี้มันมีหน้าผา ที่สวยงามยอดสุดเลย ที่ท่านเห็นภูเขาตรงหน้านี่ เขาเรียกว่าภูยางอึ่ง แล้วจากภูยางอึ่งเนี่ย ข้ามไปฝั่งโน้นนะนี่นี่ตรงเนี้ย ข้ามไปนะนั่นจะเป็นผาเป้า เขตอำเภอนาแกนะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยน้อยห้วยโทเด้อพี่น้องเด้อเป็นเขตบ้านหนองบ่ออำเภอนาแกแหละด้านน่ะ แล้วภูเขาอันที่กันนี่นะคือมีอันเริ่มเริ่มเนี่ยเป็นวัดบ่อนี่ นี่นี่นี่
เป็นวัด หรือวัดพระกี วัดถ้ำขาม
วัดถ้ำขามเนาะ โอ้ วัดถ้ำขาม เออนี่นี่นี่ท่าน พี่น้องนี่นี่นี่เป็นเจดีย์เล็กๆอันนึงสีทอง ภูเขาลูกนี้แหละที่กั้นระหว่างหนองบ่อ นาแกกับเขตของ บ้านห้วยหีบ ห้วยหีบห้วยยางแถวนี้นะแล้วมีหลักฐาน โบราณคดีนะ ที่เขาเห็นตามภูเขาเนี่ยมี ลูกปัดมีภาชนะดินเผา งั้นผมว่าดินแดนแถบภูเขานี่ทั้งหมดเนี่ย เป็นที่อยู่ของคนยุค หลายร้อยหลายพันปี น่าจะยุคทวารวดีที่ว่านั่นแหละ งั้นอารยธรรมของดินแดนแถบนี้น่ะ ลึกล้ำเพียงแต่ว่า ประวัติศาสตร์โบราณคดีกระแสหลัก ไม่มาสืบค้น มันก็เลยไม่ได้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับวงการศึกษา อยากให้มา ช่วยศึกษา